เปิด แปด ข้อห้าม ลิซ่า แบล็กพิงก์ ทำไม่ได้ถ้าต้นสังกัดไม่อนุญาต หนึ่ง ขับรถ โรเซ่และลิซ่าขับรถไม่เป็นเช่นกัน จึงเป็นที่มาของคำพูดที่บอกต่อกันว่า พวกเธอไม่ได้รับอนุญาตให้ขับรถ ด้วยเหตุผลในเรื่องความปลอดภัย และหากพวกเธอต้องการไปที่ไหนก็สามารถไปกับคนขับรถได้ สอง การซื้อรถ เนื่องจากพวกเธอไม่สามารถขับรถได้ พวกเธอจึงไม่สามารถซื้อรถได้เช่นกัน กฎของ วาย จี Entertainment ถ้าหากพวกเขาต้องการซื้อรถ พวกเขาต้องได้รับการอนุญาตโดยตรงจากต้นสังกัดก่อน สาม การสูบบุหรี่ กฎข้อนี้เป็นกฎที่เข้าใจได้ง่ายข้อหนึ่ง เนื่องจากพวกเธอเป็นนักร้อง การสูบบุหรี่จะส่งผลกระทบต่อเสียงร้องและการแสดงของพวกเธอ หากพวกเธออยากสูบบุหรี่หรืออยากดื่มก็ต้องมาตกลงกับบริษัท สี่ การดื่ม กฎข้อนี้เป็นที่น่าแปลกใจของใครหลายๆคน เพราะวัฒนธรรมการดื่มของเกาหลีนั้นเป็นเรื่องที่แพร่หลายมาก การดื่มยังใช้เป็นการสร้างมิตรภาพและมักเป็นการสังสรรค์ระหว่างเพื่อนร่วมงานด้วย ศิลปินอื่นๆของ วาย จี Entertainment ก็ยังดื่มแอลกอฮอล์ด้วยเช่นกัน ห้า การเดท กฎข้อนี้คือกฎทั่วไปของไอดอลมากมายในหลายๆบริษัท ความกังวลหลักคือถ้าหากไอดอลเปิดเผยว่าพวกเขากำลังคบหาดูใจกันอยู่ พวกเขาจะสูญเสียฐานแฟนคลับ และอาจส่งผลกระทบกับความนิยมของพวกเขาได้ หก การไปเที่ยวคลับ โดยนโยบายในเรื่องการห้ามดื่มจึงเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่าย หากจะมีนโยบายในเรื่องการห้ามไปคลับออกมาด้วย ความเสี่ยงของการเห็นสาวๆเมาหรืออยู่ในสภาพที่ไม่เหมาะสมในคลับ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นสูง เจ็ด การเดินทาง สาวๆไม่ได้รับอนุญาตให้เดินทางเองคนเดียวในเวลาว่างหากไม่ได้รับอนุญาตจากบริษัท แปด เรื่องชีวิตส่วนตัวสาวๆ พวกเธอดูกลัวที่จะตอบคำถามนั้น และตอบคำถามอย่างสุภาพ ถูกปิดกั้นจากการตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องชีวิตส่วนตัวของพวกเธอ และบางครั้งก็ตอบคำถามเหล่านั้นไม่ตรงตามความเป็นจริงด้วย